โดราเอมอนตอนเทปเส้นขอบฟ้า
แม่ครับ
มีอะไรเหรอจ๊ะ
ผมอยากถามเรื่องเส้นขอบฟ้าครับ
มันมีเรื่องนี้ในหนังสือเหรอจ๊ะฮะ
นี่อยู่ตรงนี้ไงล่ะครับ
ฮะนี่หน้าไข่หน้าจริงๆเลยลูกอยู่ประถมอะไรแล้วเนี่ยฮะ
หา
ทำไมลูกไม่ตั้งใจเรียนให้ดีๆล่ะ
แค่แค่ถามคำถามที่ไม่เข้าใจเองอะ
มีอะไรกันอย่างนั้นเหรอ <laughs> เส้นขอบฟ้ากลายเป็นเรื่องน่าสนใจขึ้นมาเลยนะ
แล้วคุณจะหัวเราะทำไมคะ
ของอย่างนั้นน่ะผมไม่รู้จักนี่ครับไม่เคยเห็นเลยสักครั้งเดียวอ่ะ
นี่จะว่าไปแล้วนะเดี๋ยวนี้ไม่มีให้เห็นเส้นขอบฟ้าเลยหันไปทางไหนก็เจอแต่บ้านแต่ช่องเต็มไปหมด หรือไม่ก็เนินเขาน่ะนะ ในเมืองก็มีแต่พวกตึกเต็มไปหมด มองอะไรไม่เห็นเลย
โอ้ย
ก็ญี่ปุ่นมันแคบนี่นะ อยู่ที่แบบนี้พลอยทำให้ใจคนเราคับแคบไปด้วยนะ
ขอเส้นขอบฟ้าหน่อย
เอ้ยของแบบนั้นนะจะเอาออกมาได้ยังไงเล่า
ฉันรู้อยู่แล้วนะแค่ลองพูดดูเท่านั้นเองอ่ะ
เอาออกมาไม่ได้นะแต่ก็ทำได้ละ
ฮะจริงเหรอ
อืมอืมอืม เทปเส้นขอบฟ้า ใช้เวลาที่อยู่ในที่คับแคบแล้วก็อึดอัดนะ อ่าฮะนี่อับชะ ทำด้านนี้เป็นเส้นขอบฟ้าดีกว่านะอ่ะอึบ อึบ แล้วก็จะเป็นแบบนี้
ฮะ
ปั๊บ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  นี่
ฮะ ฝาผนังหายไปกลายเป็นเส้นเส้นเดียว
แนวเขตที่ฟ้าและดินชนกันนั่นก็คือเส้นขอบฟ้า นี่ละ
เออเอาออกไปได้เหรอ
แน่นอนสิ
ว้า
ว้า
ว
ว
นี่ ฝั่งโน้นของเส้นขอบฟ้าเป็นยังไงนะ โดราเอมอน ฉันอยากไปฝั่งโน้นจังเลยอ่ะ
ไม่มีอะไรที่เป็นเส้นขอบฟ้าไปตลอดนะ
เออจริงด้วยชวนทุกคนไปด้วยดีกว่า
มีพื้นที่กว้างๆให้เล่นอย่างนั้นเหรอ
อยากเห็นจังเลยนะ
พูดอย่างกับเป็นในหนังเลยอ่ะ
อืมคอยดูแล้วกันนะ
ฮะ เฮ้ย เย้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 อุ้ยกว้างมากๆเลยกว้างมากกว้างมาก
ดีมากๆเลยนะโนบิตะ
อุ้ยแบบนี้เตะบอลได้สบายเลยแต่ยังไงก็ได้จึง เย่
โอ้ยไปไกลลิบ
ให้ดูดูดูเมสซี่
มันดีนะ เจ้าหวะ
แบบนี้ก็เล่นได้อย่างสบายใจเลยนะสิ
จริงๆด้วยกว้างดี
เย้เย้ เอ้ยใหญ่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 
แบบนี้จะเปิดการแสดงร้องเพลงก็ไม่รบกวนใครด้วย
เฮ้ยรบกวนพวกเราอะดิ
ไม่อยากฟัง
แหมเราสนุกกันจนลืมเวลาไปเลยนะโอ้ยเย็นมืดละ
ใช่งั้นฉันกลับก่อนนะ
บ๊ายบายจ้า
ไปนะ
ไป
บ๊ายบาย
อะโนบิตะจ้า
อ้าวลืมของเหรอ
แบ่งเทปพิเศษนั้นให้ฉันบ้างได้ไหมล่ะจ๊ะ
อ๋อได้ที่ได้ที่เดี๋ยวม่อนจะแบ่งให้นะอ่ะ
ขอบใจขอบใจมากจ้า งั้นแล้วค่อยเจอกันนะ
อืม
บ๊ายบาย
แล้วเจอกัน
ฮะ ถ้างั้นฉันเก็บก่อนแล้วกันนะ
เอารอเดี๋ยวสิ
ฮะ
นี่ติดเอาไว้เถอะถูกแม่ดุเมื่อไหร่จะได้หนี
ทำไมล่ะ
อ้าวความรู้สึกแบบนี้มันมีเสมออยู่แล้วอะ
ก็แปลว่านายน่ะต้องทำผิดอะไรมาใช่ไหมเล่า
เขาเรียกว่าจิตสัมผัสต่างหากครับ
เหรอเหรอ อย่างนั้นเหรอ
โนบิตะ
จ๋าจ๋าเสียงนี้
หยุดเดี๋ยวนี้นะ โนบิตะหยุดนะ แม่ไม่ยกโทษให้แล้ว
ตกใจจนเผลอวิ่งออกมาแล้วทำไมฉันต้องหนีคุณแม่ด้วยล่ะเนี่ยฮะไม่รู้แล้ว
โอ้ย จำเอาไว้เล ย
เฮ้ยขืนไปไกลนักเดี๋ยวก็กลับไม่ได้หรอก
ทำไมล่ะ
ถ้ามองไม่เห็นห้องก็จะไม่รู้ทิศทาง เพราะว่าเป็นโลกที่ไม่มีพระอาทิตย์ ดวงดาวเลือกเครื่องหมายบอกทางเราเลยไง
เหรอถ้างั้นก็ช่วยไม่ได้กลับไปรับผิดดีกว่าเนอะ ฮะ เฮ้ย เอ๊ะ แปลกๆ ฉันว่ามันแปลกๆแฮะ
โล่งเลยเนี่ยฮะ
เออ มัน ยังไงกันเนี่ย มันน่าจะอยู่แถวแถวนี้นี่นะ
ไม่จริงละมั้งอย่าบอกนะว่าแม่ดึงเทปไปแล้วอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเทป
แล้วพวกเราจะกลับยังไงอะ
เออก็ กลับไม่ได้อะดิ
เฮ้ยกลับไม่ได้งั้นเหรอโดราเอมอนมีวิธีไหมล่ะ
ก็นายน่ะดันรีบร้อนหนีออกมาน่ะสิ
ก็เพราะโดราเอมอนเอาเส้นเทปขอบฟ้าออกมายังไงเล่า
เอาโบยกันเลยเฉยเลย
ทำไมอะ
เป็นความผิดของนายเลยแหละที่วิ่งหนีออกมา
เฮ้ย นายนั่นแหละผิดนายนั่นแหละผิดนายนั่นแหละผิดนายนั่นแหละ
นายนี่แหละผิดนายนี่แหละอ้ายจะอายโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
ฮะ
เออ
นั่น
เออเออ
ฮะ มันมีแสงมาจากทางนั้น
เออเดี๋ยวก่อนแสงที่เส้นขอบฟ้าโน่นมัน
ฮะ นี่โดราเอมอนลองไปดูดีกว่า
เออเออ ไป
ちっちゃなレディーしずかちゃん。อยากอาบน้ำที่กว้างๆอย่างนี้มานานแล้วแหละนะ มันฟินดีจริงๆเลยนะ <laughs> หืม ฮะ เฮ้ย ฮะ
เย้
ย่า
ใช่แล้วห้องน้ำบ้านชิสุกะ เป็นเพราะชิสุกะพวกเราถึงได้รอดตายอย่างปาฏิหาริย์เลย
ฮะไม่รู้จะขอบใจยังไงดีนะขอบใจมากๆเลยนะ
ไม่ต้องมามัวขอบใจหรอกรีบกลับไปเลย
เฮ้ยดีจังเลยดีจังเลยดีจังเลยชิสุกะจังช่วยเราเอาไว้ดีจังดีจังดีจั
ดีจังเลยดีจังเลยดีจังเลยชิซุกะช่วยเราไว้ดีจังดีจังหน่อยหน่อย
ง
เฮ้ยบอกให้ออกไปยังไงล่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นั่นน่ะ ไป